วันนี้เรามา test เจ้า Suzuki V-Strom 800DE นะครับ เรียกว่าเป็น Adventure น้องใหม่จากบ้าน Suzuki นั่นเอง สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AutoFun Thailand ของเราอีกครั้งนะครับ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าเราได้ขับขี่ทดสอบกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวทุกคนฟัง ตอนนี้รถจอดอยู่ข้างหน้าเราเลย นี่ครับ Suzuki V-Strom นะครับ แปดร้อย ดี อี นี่ครับรหัส V-Strom 800DE จะเห็นนะครับว่า body ภายนอกของตัวรถนะครับ ถูกปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย งานดีไซน์นะครับ มาในรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะพาทุกคนไล่ดูกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถกันไปเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่หลักเด่นๆเลยครับ ไฟด้านหน้านะครับ ที่ทุกคนเห็นจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แนวตั้งนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเทรนด์ของ Suzuki ปีนี้นะครับ ตัวรถมาพร้อม แอล อี ดี แนวตั้งแบบนี้กันแทบจะทุกรุ่นเลยใน Gen สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งนี่ครับไฟสูงไฟต่ำอยู่นี้นะครับ อันนี้คือ Daytime Running Light อ่า มีมาให้ด้วย ไฟเลี้ยวก็เป็นหลอด แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ถัดมาจากตัวไฟจะเห็นนี่เป็นจะงอย เรียกว่า เป็นเอกลักษณ์นะครับของ V-Strom ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว หกห้าศูนย์ นะครับ ตัว หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ อ่ะจะงอยแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นกัน ก็จะรู้ได้ทันทีว่านี่คือ V-Strom นั่นเองนะครับ ถัดลงมาด้านล่างครับ กระบอกโช้คนะครับที่ให้มานะครับ เป็นของโชว่าขนาดใหญ่มากนะครับ ถึง สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ เป็น upside down ด้านหน้าดิสเบรกคู่ครับ จานคู่นะครับ ปั๊มเบรกจากนิชชินนะครับ แล้วก็เป็นล้อที่ลวดให้มันเป็นสีทองแบบนี้เลย ส่วนถัดไปครับ ขึ้นมาดูกันที่หน้าจอเรือนไมล์บ้างทุกคน ตัวรถนะครับ ให้มาเป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที แล้วนะครับสำหรับ แปดร้อย ดี อี ใหม่คันนี้นะครับ เป็น ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วนะครับ ซึ่งเรียกว่าการทำงานนะครับ หรือฟังก์ชันต่างๆนะครับ บอกรายละเอียดของตัวรถไว้อย่างครบครันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่า ตัวรถนะครับจะมาพร้อมโหมดการขับขี่ตรงนี้นะครับ ผมขอพูดถึงไปเลยแล้วกันไหนๆก็เปิดหน้าจอเรือนไมล์ขึ้นมาละด้านหน้าที่ทุกคนเห็นคำว่า ที ซี นะครับก็คือ traction control นั่นเองนะครับ ซึ่ง traction control นะครับสามารถเลือกปรับได้นะครับ ถึง สาม ระดับด้วยกันนะครับ ซึ่งการปรับนะครับก็ง่ายนิดเดียวครับ นี่ครับโหมดอยู่ด้านนี้นะครับเพียงแค่กดเลือกโหมดนะครับอ่ะเข้าไปโหมด แล้วก็กดปุ่มขึ้นลงได้เลยครับ นี่ครับ traction สาม ระดับนะครับ สาม สอง หนึ่ง หรือจะเลือกปิดไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนคำว่า G นะครับ คือโหมดสำหรับการขับขี่ในเส้นทางออฟโรดนั่นเองนะครับทุกคน ส่วนอันนี้ครับ เป็นโหมดการขับขี่นะครับว่าจะมาพร้อมโหมด A โหมด B แล้วก็โหมด C นะครับ A ก็คือ Active นะครับ ซึ่งโหมด A นะครับจะมาพร้อมขุมพลังนะครับ แล้วก็รอบคันเร่งนะครับต่างๆนะครับ ที่เรียกว่าแรงที่สุดอยากมันอยากซิ่งนะครับ โหมด A โหมด B ครับ โหมด B คือ Basic นั่นเองนะครับ โหมด B ก็เหมาะสำหรับการขับขี่ใช้งานภายในเมืองนะครับ การขับขี่เดินทางทั่วไปนะครับ แล้วก็โหมด C ครับ Comfort ก็เปรียบเสมือนโหมด Rain ครับ จะเป็นโหมดที่soft ที่สุดนะครับ นุ่มนวลที่สุดนะครับ ส่วนต่อมาด้านขวาสุดของเรานะครับ จะเป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ ซึ่ง เอ บี เอส ก็เลือกปรับได้ สอง ระดับเช่นเดียวกันนะครับ อ่า เป็น หนึ่ง กับสองนะครับ แล้วก็ off เลยก็ได้นะครับ ก็เป็นการปิด เอ บี เอส นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเอง ซึ่งการจะเปลี่ยน เอ บี เอส นะครับ ตัวรถจะต้องจอดอยู่กับที่เท่านั้นนะครับ คุณไม่สามารถเปลี่ยน เอ บี เอส ได้ขณะตัวรถกำลังวิ่งหรือขับขี่อยู่นะครับ อ่า อันนี้บอกกันไว้ก่อน ส่วนมาดูตำแหน่งแฮนด์บาร์กันบ้าง มุมกว้าง นี่ครับ แฮนด์บาร์ที่ให้มากว้างนะครับ พร้อมกับการ์ดแฮนด์นะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็แฮนด์บาร์ที่ให้มากว้างขนาดนี้ครับทำให้เราสามารถควบคุมตัวรถได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในทางออฟโรดนะครับ หรือการขับขี่ทัวริงเอง ส่วนตรงนี้ครับ ตัวโช้คอัพด้านหน้าจากโชวะนะครับ ที่เราบอกไปนะครับ สามารถปรับได้นะครับแบบ full adjust เลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น preload rebound compression นะครับเนี่ยคุณสามารถปรับได้แบบเต็มระบบเลย ส่วนต่อมาครับถังน้ำมันขนาด ยี่สิบ ลิตรครับทุกคน แปดร้อย ดี ให้มาเป็นถัง ยี่สิบ ลิตร แล้วก็ต่อมาครับด้วยตัวเบาะนั่งที่ทุกคนเห็นเราจะบอกว่าเบาะนั่งนั่งสบายมากนะเห็นแบบ ground clearance ของตัวรถสูงมากนะครับ สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรแต่เมื่อคุณขึ้นไปคร่อมบน แปดร้อย ดี อี ครับทุกคนตัวรถไม่ได้สูงอย่างที่คุณคิดเลยนะครับ แล้วก็ด้วยส่วนเว้าตรงนี้ครับมันทำให้คุณสามารถหนีบถังนะครับได้อย่างกระชับนะครับ ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเส้นทางออฟโรดนะครับหรือการพับเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงนะครับ คุณจะรู้สึกมีท่าทางการขับขี่ที่กระชับ ซึ่งเรียกว่าไซส์คนเอเชียอ่ะอย่างเราสูงลง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรอย่างเงี้ยครับเรียกได้ว่าเท้าวางได้เต็มพื้นเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยกับ V-Strom แปดร้อย ดี อี ตัวนี้นะครับ มาดูกันที่ด้านหลังบ้างนะครับ นี่ครับ เป็น monoshock นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ โช้คอัพด้านหน้าเลยนี่ครับ ปรับมือได้เลยนะครับ ซึ่งความพิเศษของ แปดร้อย ดี อี เราอยากบอกว่าโช้คอัพด้านหลังนะครับ สามารถหมุนปรับได้นะครับ ให้เหมาะกับน้ำหนักตัวของคุณนะครับ ถึง สี่สิบ คลิกกันเลยทีเดียว ซึ่งโหมด standard ที่ให้มาจะปรับไปที่ สิบสาม คลิกนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับผู้ขับขี่ที่มีน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับ อ่ะ ส่วนใครที่น้ำหนักเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับ ก็ลองปรับดูครับให้เหมาะสมกับน้ำหนักของเรานะครับ ย้ำนะครับว่า สี่สิบ คลิก เราอยากจะบอกว่าคุณปรับไปกี่คลิกแล้วนับไว้ด้วยนะครับ ห้ามลืมนะ เพราะมันเยอะมากจริงๆครับทุกคน สี่สิบ คลิกเนี่ย ถัดมาครับ อ่ะ ตัวท่อไอเสียเรียกว่างานดีไซน์ออกมานะครับ ได้หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวสำหรับท่อไอเสียเดิมๆนะครับ ของ อาร์ แปดร้อย ดี อี คันนี้นะครับ ส่วนถัดมาครับมาดูที่ล้อหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็ให้มาเป็นจานดิสเบรกแบบเดียวนะครับ พร้อมด้วยคาลิเปอร์เบรกจากนิชชินเช่นเดียวกันนี่ที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เอ บี เอส หน้าหลัง อ่ะอย่างที่เราบอกไปว่าปิดได้นะ สามารถปิดได้ มาดูส่วนท้ายกันบ้างครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดครับ ตัวรถให้มาเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นครับเห็นไหมครับ All New V-Strom แปดร้อย ดี อี นะครับ All New ไม่ได้แบบ All New เล่นๆนะทุกคนคือเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกและภายในของตัวรถนะครับ เอาละครับที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้นะ เครื่องยนต์นะครับ เป็น สอง สูบ Parallel Twin แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นเครื่อง V-Twin แบบตัวเก่าก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์นะครับก็มาพร้อมขุมพลังนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี นะครับ กับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ แบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ แปดสิบสี่ แรงม้านะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ เจ็ดสิบแปด นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว อย่างที่บอกไปครับไม่ได้ใหม่แค่ตัวรถนะ เครื่องยนต์ก็ใหม่นะ มันเลยใช้ชื่อว่า All New นั่นเองครับทุกคน เราอยากจะบอกว่าราคาของ แปดร้อย ดี อี นะครับอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สาเหตุที่เราใช้คำว่าเท่านั้นนะครับ เราอยากให้ทุกคนมองราคากับของที่ตัวรถให้มานะครับใน segment นี้นะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยนะครับ เราคิดว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ กับรถในคลาสเดียวกันนะครับ ที่มีวางจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ ส่วนบุคลิกของรถนะครับ เราบอกเลยว่ามันเป็นรถที่เป็นมิตรมากๆนะครับ friendly กับผู้ขับขี่นะครับ คือเราคิดว่าไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ คุณสามารถสนุกไปกับเจ้า V-Strom 800DE คันนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งการขับขี่มันไม่ได้ไม่แรงนะทุกคน รอบมาเต็มกำลังเครื่องมาเต็ม แต่มันจะแบบค่อยๆมา ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป พูดง่ายๆก็คือขุมพลังเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ ให้ความรู้สึกนะครับ หรืออัตราเร่งต่างๆ ที่ smooth มากๆนะครับ เครื่องมาแบบ smooth ไม่กระโชกโคกห้าง ไม่ torque มาไวจนน่ากลัวนะครับ เกินที่เราจะควบคุมได้ ซึ่งสำหรับตัวผมผมมองว่ามันเป็นรถแนว Adventure Touring นะครับ ที่ขี่สนุกได้มากๆอีกหนึ่งคันที่มีวางขายอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะครับ มาฟัง feeling การขับขี่ของเราในวันนี้กันบ้างดีกว่าครับทุกคน เอาที่มิติของตัวรถก่อนนะครับ บอกเลยว่างานดีไซน์มันดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ปราดเปรียวขึ้น ซิ่งขึ้น ดูวัยรุ่นขึ้นอ่ะถ้าเรามองจากภายนอกนะครับ ส่วนสิ่งที่ประทับใจอีกอย่างก็คือตำแหน่งท่าทางการขับขี่ต่างๆนะครับ มันเป็นรถที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยสบายเป็นมิตรนะครับ จะนั่งขี่หรือยืนขี่ในเส้นทางออฟโรดนะครับ ตัวรถก็สบายนะครับ ให้ความรู้สึกกระชับ ให้ความมั่นใจกับตัวผู้ขับขี่อ่ะอย่างเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนขุมพลังเครื่องยนต์ที่ให้มาโหมดการขับขี่ต่างๆที่ให้มานะครับ คุณสามารถปรับใช้ให้เหมาะกับเส้นทางที่คุณจะขี่ไป คุณเพียงแค่ทำความเข้าใจกับโหมดของตัวรถนะครับที่ให้มาแล้วก็เลือกปรับใช้ให้เหมาะสมนะครับ ซึ่งการปรับตั้งค่าต่างๆ ก็ง่ายมากๆครับอย่างที่เราได้พูดไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเราอยากแนะนำเลยสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถ Adventure พิกัดกลางนะครับสำหรับตัวผมเองผมมองว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับราคาและของติดรถที่ให้มานะทุกคนอ่ะก็อย่าเพิ่งเชื่อผมไปลองไปลองผมอยากให้ลอง เอาละครับก็สำหรับวันนี้ก็สำหรับ Suzuki V-Strom 800DE ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเทปหน้ามินจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรที่ไหนนั้นก็ฝากติดตามช่องทางของเรากันเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ดับเบิลยู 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 ดอท AutoFun ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ Facebook Fanpage นะครับ AutoFun Thailand YouTube Channel AutoFun Thailand เช่นเดียวกัน เอาละครับ เทปหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ